สการจะปู
อ่าเจริญพร
เอาเป็นจังไดผู้ใหญ่ใจดีงวดนี้
อ๋อ ผู้ใหญ่ดีก็ เพิ่นจัดให้เจ็ดศูนย์
อืม จัดให้เจ็ดศูนย์โค้งสุดท้ายนี่จัดให้เจ็ดศูนย์ติปู
แม่น
อืม จ้า
จัดให้เจ็ดศูนย์เพิ่นก็ว่าอย่าเถียงหมู่นั่นเด้อละว่าหั่นเด้อ
อืมโตเก่าก็อย่าทิ้งอย่าปานบ่ปู
แม่น
โอ้ค่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่มมาหางหนึ่งคือเจ็ดศูนย์
แม่น
อืมเบิ่ง
เก้าหนึ่งก็อย่าถิ่มแล้วว่า อ่าเจ็ดหนึ่งก็อย่าถิ่มแล้วว่าซั่นเด้
อืม เราก็ตัดให้จากกันเจ็ดศูนย์หนึ่งนี่แหล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นให้ต่องวดมากับเจ็ดศูนย์หนึ่งกับเก้าหนึ่งสองหางแค่นั้น
แม่น เพิ่นก็บ่ได้หนักหลายนะแล้วแต่
อืม
เอฟ ซี เพิ่นมักก็แล้วแต่เด้อว่าซี่
อืมแต่ว่าก็เป็นแนวทางเนาะให้ตัด
มาจัดเอาไว้ บ่มักก็อ่านว่าเนี่ย
อืมเจ้าค่ะ
กับดวงวาสนาครับว่า
โอ้ค่ะแต่เพิ่นฝันหยังบ่เพิ่นเว้าสู่ปู่ฟังว่าเพิ่นฝันหยังบ่จ้า
เออเพิ่นบ่ฝัน
อืมส่วนมากเลขเพิ่นได้มาแล้วก็ต่องวดเพิ่นก็สิยังคงเดิมเนาะก็บ่หลายหางเด้
แม่นก็อยู่เสียเพิ่นให้มันที่ก็ตลอดมาตลอด
แม่นอยู่เจ็ดศูนย์หนึ่งจังซี่เพิ่นก็ตัดให้เนาะ
แม่น เอ่อเพิ่นสิขึ้นสิลงจั่งใดก็ตามเพิ่นก็อยู่ปกติของเพิ่นจั่งซี้
อืม จ้าปู่อืม
เขาคือเขารู้แบบรุดแล้ววะ
จ้าเพราะว่า
ให้หลายครับ เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่มีเงินซื้อแล้ววะหาเพิ่นซื้อนำเฮานะ
อืม อืมแม่นความเพิ่นล่ะปู่
เฮาก็ ได้ว่า
จ้าจ้าเอาอันนี้ของ
บัดนี้
อันนี้ของผู้ใหญ่ใจดีเนาะฟังให้เข้าใจเด้อเจ็ดศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งกับเจ็ดศูนย์โค้งสุดท้ายเพิ่นก็จับให้เจ็ดศูนย์นี่เนาะ
แม่น
ค่ะแต่ว่า
จับให้หางเดียว
จ้าสามตัวหางเดียวก็คือเจ็ดศูนย์หนึ่งเนี่ยเจ็ดศูนย์หนึ่งระวังเด้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็เป็นไปได้เพราะว่าเลขเพิ่นสิสลับอยู่ในนี่ล่ะสามตัวนี่ล่ะ
แม่นมันก็เคยเป็นนี้เนาะ
แม่นจ้าปูลังเทียก็แตกสามตัวตรงลังเทียก็ออกแต่ตัวหน้า เนาะ
นั่นล่ะมันก็เคยเป็นอยู่
จ้าปู
ยังเทื่อก็หลงมาตามตัวแบบบ่ตั้งใจก็มี
แม่นอยู่จ้าปู
แต่ว่ามันนี่ใช้เวลาโดนหน่อยหนึ่งก็
ค่ะ
พิจารณาเอาตบจังหวะเบิ่ง จั่งใดก็จั่งให้
จ้า
เอ่อว่ากันเนาะ
จ้าย่านแบบย่าน เอฟ ซี ลืมเนาะมาโค้งสุดท้ายให้
แม่น
จ้าจ้าบัดนี้เลขปูเด้บัดนี้ปู
นะ บัดนี้เลขปู่ได้เด้อ
จ้า
เลขปู่ก็คงเดิมก็คือวิ่ง เอ่อเลขสามตัวที่เด่นก็มีหนึ่งกับเจ็ดกับแปด
จ้ามีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดเด้อเด่นสามหางสามตัว
เอา หาง บัดนี้ตัดออกมาสองตัวเป็นตัวเลขวิ่งก็คือหนึ่งกับเจ็ด
วิ่งไปที่หนึ่งกับเจ็ดจ้า
เออมันเป็นตัวรองคือเจ็ด
จ้า
ใช่ไหมมันมาเก่าจับใส่กันปรุงไทยก็ได้ แปดเจ็ดเนี่ยมันก็มีอยู่
จ้า ค่ะปู
อืมปรุงไทย เออถ้ามักว่า
จ้า
เออเอฟที่เฮากูก็ตัดให้ที่ละอ่ะ คงเดิมก็คือวิ่ง
ค่ะ
ก็ จับคู่ให้กับหนึ่งเจ็ดคือเก่า
หนึ่งเจ็ด
เออพวกนี้คือมาจับเอาสองตัวคือหนึ่งเจ็ดกับหกเจ็ดเด้อ
หนึ่งเจ็ดกับหก
เออ
หกเจ็ดบ่ปู่
เออ
อืม
เอ๊ะเอาแม่นเจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
จ้า
เออวันนี้ก็เอามาจับให้เนี่ย หนึ่งหก
หนึ่งหก
คนไทย
จ้า
เอ่ออีกสองตัวหนึ่งก็เป็นตัวรองคือ สองเจ็ด กับ หนึ่งแปด
ร้องไว้สองหางสองเจ็ดกับหนึ่งแปด
แมน อันนี้คมสอบส่วนตัวเด้อเอฟซีเด้อ
จ้า
วันนี้เลขสามตัวนี่ ตัดออกมาเป็นหก สามหกเด้อ
หกสามหกจ้า
เออสามหกนี่สามตัวนี่
จ้า
ตัดออกมา ให้มันออกขึ้นบนขึ้นล่างให้มันออกตามตัวหน้าหลัง
จ้าปู่ อืม
ตัวนี้ก็เป็นตัวรองคือเก่าคือ
จ้า
สองเจ็ดสามนี่ก็รองไว้
จ้าปู่แต่ว่าปู่อันเน้นให้สองหางก็คือหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเนาะ
แมน
อืม เลขก็บ่ได้ไปหลายตัวดอกก็เน้นให้สองหางแต่ว่าก็คงเดิมเลขก็ยังคงเดิมตั้งแต่ต่องวดแต่ว่าให้ ให้เน้นคือสองหางหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกแต่ว่าให้กันรองถ้าผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะสองเจ็ดกับหนึ่งแปดแค่นั้น
แมน
อืมค่ะปู่
ตัวเลขกัน อ่าผู้เฒ่าอายุเราก็เก้าสิบสองก็ เอาขึ้นในเบิ้งขึ้นเบิ้งให้เด้อ
โอ้ผู้เฒ่าที่เสียชีวิตแม่นบ่จ้า
แม่นกับลูกลงเนาะนั่น
จ้า อันฝาโลง
เห็น เลขฝาโลงเงิน ตัวอะไรเฮ้ยจำไม่ได้ไปเลย หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเตี่ย
หนึ่งเก้าหนึ่งติปู่
ก็เป็นหนึ่งเก้าหนึ่งเหรอมันไม่ได้เขียนไปที่นี่
อืมแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตนี่เก้าสิบสองปี
แมน
โอ้แม่
มัน มันหันมันว่าออกตามตามตามงวดนี้เนี่ยตามงวดที่สองนี่เนี่ย
อืมค่ะปู่ อันนี้
เออมันบ่หันมันบอก
เออแม่ข้างเคียงเนาะปู่เนาะ
แมน
ถ้าแม่นเพิ่นให้โชค
ถ้าเป็นในโศก
จ้าแต่ว่าก็ถ้าแม่นเก้าหนึ่งก็ไปชนกันกับเลขผู้ใหญ่ใจดีตัวปู่
จะสนเหลือหนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง
อืม ค่ะ โอ้แต่ว่าเลขก็เอานี่ล่ะจับตาแนม
ครับ อืม
อืมแต่ว่าปู่ฝันหยังอีกบ่ฝันหยังบ่จ้า
ต้องฝันอยู่แต่ว่ามันนี่เป็น โตโลกโตลาดโฮบ่ซั่นล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าได้อั่นเขาไปตึกปลามาให้ปลาขาวเด้ปลาขาวแม่ใหญ่ไหมมีไข่พร้อมท้องไข่ลึง
จ้า ค่ะปู่
สามสี่โต
อืม
อ่ามันสิเป็นโตเลขโตโศกเฮาบ่
โอ้เพิ่นเอามาถวายแม่นบ่ปู่
แม่นผู้เฒ่าผู้เฒ่าเด้
ห้วย บ่แม่นสิได้โชคแล้วบ่แม่นเลขเข้าแล้วบ่ปู่
จักแล้วก็บ่ฮู้เนาะ
ก็สิว่าตีหลายตัวก็สิหลายตัวแล้วเลขเข้าแล้ว
อันนั้นสิตีหลายตัวก็ได้หลายตัวยังว่าแหละก็ให้ตีตีมันก็เอา
จ้า จ้า ฝันว่าเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าเด้อายุก็สิเป็น เอ่อหกสิบเจ็ดสิบผู้นี้ผู้เฒ่านั่นล่ะเพิ่นว่าอายุน้อยๆเด้
อืมจ้า
แล้วขึ้นแล้วเก้าได้อ่ะ
อืมเพิ่นเอาปลามาถวาย
หึ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นเอาปลามาถวายแม่นบ่เจ้าค่ะ
แม่น
อืมเลขเข้าแล้วล่ะ
ปลาขาวแม่ใหญ่ได้หลายตัวเด้ เออ
อืมเจ้าค่ะ
เป็นใหญ่เติบพู้นแหล้ว
มีแต่ปลาแม่ไข่แม่นบ่
แต่ปลาแม่ไข่ไข่ตัวท้องมันไข่ลิงๆเนาะแล้วว่าปลาไข่ได้อาจารย์แล้วว่าแม่
อู้
แล้วว่าจั่งซี้แหม
จ้า อืมเข้าแล้วเลขปู่เอ้ยเข้าละจักสิเข้าชุดใดนี่ล่ะ
เนาะ
อืมเข้าแล้วล่ะ
ไอ้ตีไปเขาเลย
จ้า
เอฟ ซี ก็ได้ฟันแล้วก็ตีให้ฟังสิละเดียว
จ้าตีเว้า
แต่ย้ำนะว่ามันปลาเป็นแปดผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืมเอาตีไปจั่งซั้นเป็นแปดเก้าไปจั่งซั้นฟังเอา
เอออันนี้ ก็ไป ให้ฟัง
จ้าแต่ว่าถ้าว่าเป็นมีแปดนี่มันก็มีเลขเด่นอยู่เดะล่ะปู่เลขเด่นสามตัวมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดนี่ติดแปดก็สิมี
เออ นั่นเนี่ยมันก็มันก็มาตรงกันนี่ด้วยเนาะมันฝันเห็นยังไงฝันมือ วันก่อนนั้นผ่าผ่านมานี่ไหม
จ้าปู่ อืมฝันดีฝันดี
อืม แต่เลขมันนั่นก็เขาก็เลขเด่นตัวเนี่ยเลขมันปลามัน เป็นแปดมันต้องแปดเป็นเก้าแต่ผู้เฒ่าก็เฒ่าอายุหลายเติบเนี่ย เขาหลักเก้าได้อยู่นะผู้เฒ่าว่า
อืม
ต้องหกสิบเจ็ดสิบตั้งอัน สามสิบได้ผู้เฒ่าเนาะ
จ้าปู่
ก็ผู้เฒ่าขึ้นรักขึ้นรักกันเจ็ดสิบบุรีแปดสิบบุรี พอตีเป็นเก้าได้ด้วยเนี่ย
ค่ะ อืมถ้าแม่นว่าอั่นผู้เฒ่าก็ตีเป็นเก้าอยู่แล้วล่ะเนาะถ้าแม่นผู้ใดตีเลขตัวใดก็เว้าสู่กันฟังอยู่เด้อตามที่ปู่เว้าเนาะ
แมน
จ้าคันสิว่า
อายุหน่อยเขาก็ตีเป็นหา
จ้าอืม
อืม
ถ้าว่าตีหลายก็สิว่าหลายตัวเนาะอันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายก็บ่หลายตัวดอกจอบฟังเบิ่งค่ะผู้ใดมักเลขผู้ใหญ่ใจดีก็จัดของเพิ่น
นั่นล่ะบอกให้ฟังคำเนี่ยเนาะ
จ้าปู่แล้วก็ผู้ใดมักเลขปู่ก็จัดโลด
ตีความฝันนะบอกให้ฟังแล้วเดียว
ค่ะจอนี่ก็เดาใจยากเนาะปู่
แมนเรายังไง
พิจารณาเบิ่งคันว่าลงทุนก็เอาตามเหมาะสมเหมาะสมควรมันแฮ่งหายากเงินน่ะเนาะปู่เนาะ
โอ้เงินเฮียบ่ออกบ่ออกบ่ได้เลยมันไม่ธรรมดาเนี่ย
เนี่ย บ่ว่าแล้วปู่เอ้ยจั่งใดก็ได้
มีแต่พาไปสวนมันก็นั่งปวดเอวยังกิน อันนี้จะค่อยได้เงินของเขา
แม่นอยู่ปู่
ก็สบายมันธรรมดาเด้อ
แม่นอยู่ค่ะหายากอยู่ก็อ่าลงทุนก็นั่นละตามกำลังเจ้าของอย่าสั่นลงทุนหลาย
ข้าวมัน
จ้า
อืม
ค่ะปู่เอ้าโค้งสุดท้ายนี่ปู่ก็ฝากถึงพี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นจอบเพิ่นซอบนี่นะปู่
อ่ามันอวยพรให้ เอฟ ซี เด้อทุกผู้ทุกคน เอองวดนี้ลงนี่ก็มื้อนี้ลงคงไทยแล้วเบิ่งทุกอย่างคนฝันก็ อ่าแปลให้แล้ว เออแล้วก็เลขผู้ใหญ่ดีก็ลงให้แล้วเลขคนจับไม้ตัวเดียวก็คือ อ่าเจ็ดศูนย์ เออของปู่ก็มีสองตัวก็ มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งหก ตัวมักเท่าเนี้ย
จ้า
อืมสามตัวก็ยัดทำหน้า หกสามอย่างเดียว
จ้าปู่
อืม ก็หลายก็ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเอา อ่าพิจารณาเบิ่งก่อน เอ่อจังไปลงทุนลงทุนก็อย่าไปลงทุนหลาย อ่าตามตรงลงควร อืมตามกำลังเฮามี เอ่องวดนี้ขอมีสุขมีใจนำกันเด้อ เอ่อคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ
อ่าเจริญพร